สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุขุทุกคนมาพ้อกันอากาศดีๆยามแลงพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ค่ะ มาเบิ่งพ่อกับลูกกำลังถามแม่แม่เพิ่นไปตลาดเพิ่นไปซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่ตลาดคำอาฮวนเพิ่นถิ่มพ่อกับลูกอยู่บัดเพิ่นมาพุ่นล่ะสิพาพี่พาน้องไปอัปเดตเฮียนซ่านบ้านซ่องให้เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้สร้างเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดประทาสีฮอดใสแล้วเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้องมาหน้าบัดนี้ พี่น้องเบิ่งพี่น้อง พ่อกับลูกนั่งถาแม่ค่อยทางค่อยทางถาแม่เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้ก็ย้อนเพิ่นเหลียวเบิ่งโอ้ มาแล้วเพิ่นน่ะ เดินเดินเดินไปไปไปหาอีแม่หาอีแม่เลย มาแล้วได้อะไรมาเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
กัน ได้อะไรเนาะ
เอ้ยมากระจับกล้องแล้วนะเจ้านี่เนาะยังอันนี้
เอาพอดีกำลังทายกลิ่นกับลูก
เฮ้ย
ทายว่าเจ้านี่ไปตลาดก็เลยว่าพอดีเจ้ามากก็เลยนะเลยมาพี่น้องเบิ่งกันเบอร์ขึ้นฮอดแห้ง
ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดนี่แม่แห้ง
อยู่กับพ่อนี่
เอ้ยพ่อก็เอาเสื้อยังให้ลูกใส่นี่มันคือแมวแถบนี้
เอา กะเสียแมวนะ
เจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
คือจ้า ได้หยังแน่ไปมานี่ครับ
โอ้ยแม่ไปย่างตลาด นั่นน่ะ
เออพี่น้องดูจ้า
จ้า
ดูจ้าดูจ้าดูจ้าแล้ว
จ้า อาบน้ำไม่ยังนี่
อาบเร็ว
ไปได้อีหลาขึ้นห้องอีแม่ดิ
ขึ้นฮอดนั่นแหละ
นั่งเฉยๆนะคะนั่งเฉยๆแม่ไปจ่ายตลาดมาซื้อกับข้าวกัน มาแม่มัดเสื้อ
มัดเสียกันมัดเสียกันพอใส่ให้พ่อบ่ได้มัดซ้ำ
นั่งเฉยๆ
เป็นได้แม่อันไปมันเป็นได้น้ำหนแถหนทางฝนบ่ห้ำเจ้าบ่อยู่นี่คือมีฝนลิ้น
เปียกแฉะเบิด
เปียกกันบ่
รถคนละเปื้อนเลยนี่
นั่นเห็นบ่ได้จังล่าง
รถคนเปื้อนไปเลย
อ่ะไปไปไป
ไป รีวิวกันเหรอ
เอ๊ะเห็นหน้าแม่บ่เห็นหน้าแม่เพิ่นเป็นชั่วโมง
ไปคือคนของไปใช้เตียงคน
ไปไปไป
เรามาดูว่าแม่ได้อะไรมั่ง
ไปไป
พ่อถือเอาเดิน
ครับครับเดี๋ยวพ่อถือไป ไปพี่น้องเบิ่งดู เพิ่นได้หยังมาเนี่ยโอ้ย เอาบาดนี้พี่น้องนั่งเตียงเรียบร้อย
นี่มีขนมต้มนะ
เอา
ชุดจ้าเนี่ย จ้า มาชิม
อ่ะได้หยังเอากินบ่
เห็นมาหลับหูหลับตาเอาของกินให้พี่น้อง
<laughs> บ่มีกิน
เอามามัมสิมามัมสิ
ว่า ดีใจหลายกว่าแม่เห็นแม่มานะ
คือขึ้นฮอดข่อยไรเนาะ
โอ้อยู่กับพ่อมีแต่เบิ่งการ์ตูนแล้วก็ขึมเด้ หัวเป็นบางครั้ง
เอาลูก ลองอ้าปากดูเอานี่สารนี่สารเนี่ยแม่ซื้อตับไก่มาให้อีหล่ะ เอาเด้อ เอาแม่เอาตับให้ห้อนๆนี่ตับไป
กินบ่
เอากินโชว์กินโชว์ปลาลุง น่ะ
น่าเห็นบ่พี่น้อง
ชาแนลมาก
กินบ่ กินบ่หันนี่มันกินบ่หันนี่ฮะ
แซ่บยกโป้น้ำ
ยกบ่น้ำยกบ่น้ำ ยกบ่ทำไม
แซ่บค่ะแซ่บ
ขันเขียวเด้เนาะขันเขียวเด้เนาะ
แม่ก็หิวคือกันนะ
กินก้อนแต่เอา
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้ข้าวต้มมัด
เอากินข้าวต้มโชว์กัน
ต้มโชว์
ข่อยยังว่าอยู่แม่นางนี่ขี่มอไซค์ไปนี่ อย่างใดเนาะเคยมีคึมมาบึมบึมมาบางช่วงนั้น
เดี๋ยวตับไก่มาให้มันหน่อยทำไหม ทำที่กินกินเด้อลูกเด้อ
กินกินกิน
บ่กินข้าวกินตับเลย
ว้าสุดเพิ่นแม่เนาะเก็บไว้ท้ายช่องเจ้าของในเด้อแฟชั่นพอคันในท้ายอยู่ในสุดนี่ช่องเจ้า น้องมันนาแฟชั่นโอ้มักกินตับไก่ตัวนี้
แฟชั่นน่ะมันต้องทำให้มันถึงครบเสร็จหน่อยดิ ความเสร็จหน่อยดิต้องมีแว่นตา มีโบผม มีรองเท้าส้นสูง
มีกระเป๋าพาย
มีกระเป๋าพาย และใส่ชุดไม่ต้องซ้ำกันเขาเรียกแฟชั่น อันนี้อะไร
เออ
<laughs> โอ้ยเนาะเอาอีกไหมเนี่ย เอานี่ อร่อยจังเลย เอาแม่จะรีวิวให้ป้าลุงเบิ่งได้นี่ว่าได้ยังแน่เนี่ย ตลาดกับคนกับลายอยู่พี่น้องค่ะ
กิน
เอาเนี่ย
อันนั้น นี่โควิดทางบ้านเฮาก็ ทางเขตนี้เฮาก็ได้มีเนาะเขตนั้นคำอาฮวนนี่เนาะ
บ่มีบ้านทั้งบ่มี
บ้านเฮาบ่มี นี่ก็
ปลอดอยู่
มีแต่อยู่โรงพยาบาลพุ่นล่ะเขาเจ้าไปโรงพยาบาลหมดแล้วเนาะ
ปลอดโปร่งอยู่ค่ะพี่น้อง ให้แม่กินเยอะๆจ้ะ
แต่ว่าส่วนมากเข้ากับพี่น้องก็เบิ่งเอารถบรรยากาศนี่พี่เบ้าบ่เพชรอยู่เห็นบ่มันบ่ได้เป็นตาย้านมีแต่ทงไร่ทงนานะแม่เนาะ
กินตอนเดียว
เห็นบ่พี่น้อง
เดี๋ยวตับไก่
ไส
พอเดี๋ยวป้อนเขาเพิ่นพี่น้อง อันอื่นก็พอกินนะ มากินตับไก่ แล้วก็ต้มไข่ ทอดไข่ยังกินนะ แล้วก็ปลา
แม่น
แล้วก็ปิ้งไก่ จิตใจเจ๋มาก แต่ว่าแม่ซื้อยังไง
ในหยังอีก
แล้วให้กรอกเลย ของกินเหลนมันอันละ10 บาท ชิมมึงดูแซ่บปะวะ พอดีแล้วมื้อแรงบ่ได้กินข้าวเลยเนาะบาท
อิ่มพอดีติ
แซ่บพี่น้อง
ของพ่อบ่มีเลยเนาะ
ไปผู้เดียวตลาด
ของพ่อบ่มีเลยเนาะ ของพ่อมีหยังของพ่อ
ไม่ของเจ้า
โอ้แกงขี้เหล็กว่ะ แกงขี้เหล็กว่ะ
ของหวานมันคือแตกนี่พุ่งแตกด้วยนี่
อ๋อ
นี่เราของหวานมาให้
โอ้ของหมักอีกแล้ว เพิ่มหวานเข้าไป
บัวมา
ร่างกายต้องการหวาน แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ปิ้งชม ออกไปแม่ เมียวเอ้ย
ก็คู่ชีวิตมาหน้าได้เมียวก็ได้
มาเนี่ย เอากิน เบ้ยเหลือ
ที่เหลือ อ้วนอ้อเปาะสาวมนเลียง
เอาลูกนะ กินลูก
กิน
กินเยอะๆ ตับมัน นี่ดิ ได้บักหุ่งนี่ดิ มีเอฟซีว่าบ้านหลังนี้คือสิขาดตำบักหุ่งบ่ได้เนาะ เห็นกินข้าวยาม <laughs> กินยามนั้น
โอ้ย ขาดบ่ได้อีหลีตำบักหุ่งนี่พี่น้อง
ขาดบ่ได้ค่ะ มีหน่วยละ 5 บาท
มักหมดเฮียนเลย ทั้งสามคน ทั้งสองคน
ใช่ ถ้าไม่ได้กินมันเหมือนจะ
กับแกงหน่อไม้ ขาดบ่ได้
แกงหน่อไม้หยุดก่อนเด้อช่วงนี้
<laughs> มันดูดันดีแม่ แน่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 แม่
ได้แม่ซื้ออันนี้มาไว้
ได้หยัง โอ้โหโอ้โห เอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ของมัก ของมักพี่น้อง ของมักเบิ่งเท่านั้น มาหยังเนาะบัดนี้
เด่น
นี่ล่ะ อยู่อีสานบ้านเฮาคันซื้อแล้วงามค่ะอีหลีเลยพี่น้อง อ้วน
คือโลหนึ่ง
ไปร้องเพลง
เกือบโล บ่จะบ่ฮอดโล เกือบโลอยู่ นี่แหละค่ะ
โอเค เนี่ยสุดยอด
ก้อยเนื้อ โอ้ย กินก้อยเนื้อนี่ละบ่เนาะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วได้ เนาะพ่อ
ครับ
แมลงอะ กินก้อยเนื้อบ่ ไม่เห็นยังกิน
แม่พากินหยังกินได้หมดละข่อยนะ กินแล้วก็ถ่ายท้อง รักษาสุขภาพ เออ มึงดูข่อยพี่น้องเอ้ย ทำไมสุดอมลอมกันปาดเหี่ยวเนี่ย
เหือมา
มึงดูเหือ คนนี้ยังขี้ฮ้อนนี่
รีบเข้าห้องแอร์ด่วน
<laughs>
ห้องแอร์ก็คือห้องพัดลมของเฮานี่ล่ะ
เห็นได้ไหมนะ นี่อะไรลูก
ถ้ามีข้าวดอง
มานาลุงป้าน้าอาหังว่าอารมณ์ดี ยิ้มได้เห็นกล้อง อันเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นยิ้มกัน เพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นก็คือพี่น้องเห็นล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบคือยังตีสิไห้ใส่กล้องมาได้ กันเพิ่นอารมณ์บ่ดี อันเพิ่นอารมณ์ดีคือว่าหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ยอมรับอยู่พี่น้อง เป็นคนร่าเริง น้องมะนาว
ร่าเริงแจ่มใส
อัธยาศัยดี เห็นไผก็อยากไปหา
บ่แม่นร่าเริงนกทาบ่ ร่าเริงนกทา
เริงนกทา
<laughs>
อำเภอตัวนะ อำเภอเริงนกทา
เขาขี่ผ่านประจำเด้ เอาได้หยังอีกบ่เนี่ย เอาบ่เนี่ย เอาอย่างนี้
ยโสธรตัวนะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนไหม
เอากิน เอาโชว์ เอิ้นพี่น้องลุงป้ากินนำยัง
มาเด้อค่ะป้าลุง เอาอีบ้าลูก เอาอีบ้าเนี่ย
ถ่ายคลิปนี้แล้วก็สิไปอัปเดตเฮียนให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้มีความคืบหน้าอิหยัง สร้างเพิ่นมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เอากินลูก กินโชว์ลุงป้าน้าอานะ
ไก่อร่อย
กินโชว์
ไม้ละ
แซ่บบ่
กินหมด
กิน มักได้คันเกี่ยวกับพวกปิ้งซี้น ปิ้งตับไก่ ปิ้งไก่แบบนี้นางสิมักอยู่นะแม่เนาะ
เนื้อไก่ มักกินเนื้อไก่
เออ
ซี้นบ่ปานใดดอก เป็นซี้นเป็นหมูบ่ปานใดพี่น้อง ของไทยมันหยาบ มันกินบ่ยาก ได้กุ้งค่ะ
ใช่
บ่าวเพชรคือจะกินตำกุ้งสดเปล่าวะ
มื้อแลงอาจสิจัด ก็แล้วแต่แม่ แม่เฮ็ดหยังสู่กิน กินหมดนั่นล่ะ บ่ได้ยาก
ตัวบ่ค่อยใหญ่ดอก ตัวน้อยอันนี้
โอ้
พอดีตำ
สดๆ งามๆ เลย เอ้า อันนี้คือหยังอยู่บัดนี้
ได้ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาสวาย
โอ้ ปิ้งใส่ใบตอง ใบตองที่หลังบ้านเฮาเด้
แม่น
บ่ดอกบัวมาคักนะ
นึ่งข้าวฮ้อนๆ ตำ
ยัง
ตำบุ้ยบุ้ย ส้มปลาน้อยก้อยปลาซิวใหญ่
ส้มปลาน้อยก้อยปลาซิวใหญ่
ได้หมากพริก
ใครได้กินถืกใจก็สั่งซื้ออีกเด้อ
ผักกะมีแล้ว แล้วก็ได้ผัก จะเอาผัก
โอ้ มาสนอง
ผักกะแพงเด้อพี่น้อง นี่นะ 100 เนี่ยนี่ผักในถุง
จะเป็นหยังเนี่ยผักเจ้าบัดนี้แม่นอีหยังเนี่ยล่ะ
ผักสลัด ผักหอม ผักหอมป้อม หอมแป้มนะ มันบ่มีกินหลายก็ซื้อไว้นะ
เอ้า
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้
ค่ะพี่น้องค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ตัวนะแม่เนาะ
ค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ
ขอบคุณในการติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มานาเอ้ย